สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัว มหาเศรษฐี รุ่นเหลือกินเหลือใช้ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เนื่องในวโรกาสที่รัชกาลที่เก้านะคะ เสด็จบรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ สภาพองค์พระคือสวยสมบูรณ์มากนะคะ เป็นเนื้อทองเหลือง ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ